สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาอธิบายถึงการจดรายชื่อแขกนะครับ ว่าตัว Ease Planner ออกแบบมายังไงให้จดรายชื่อแขกที่จะสามารถนับแยกกันได้ทั้งงานเช้าแล้วก็งานเลี้ยงฉลองตอนเย็นด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราเข้ามาดูในเมนูรายชื่อก่อนนะครับ ตรงนี้พอกดเข้ามาเนี่ยตอนเนี้ยเราจะยังไม่มีตัวของ Data อยู่เลยนะครับ จะไม่มีรายชื่อเลยเป็นศูนย์ทั้งหมดเนาะแต่ก่อนอื่นเลยที่ผมอยากจะแนะนำคือเราต้องสร้างแท็กให้กับรายชื่อแขกทั้งหมดที่เราจะ Input เข้าไปก่อนนะครับ แท็กคืออะไร แท็กคือการติดเป็นหมวดหมู่ให้กับรายชื่อของเรา ปกติแล้วแท็กหรือว่าการจัดหมวดหมู่ของแขกเนี่ยครับ เราก็จะกรุ๊ปตัวรายชื่อของแขกเราอะให้อยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน มาตรงนี้นะครับอื่นๆก่อนเนาะ แล้วก็เป็นการตั้งค่าแท็กนะครับ ผมจะลองเป็นยกตัวอย่างนะ พอดีผมเรียนจบจาก เอ แบค นะครับ ก็จะตั้งชื่อแท็กอันหนึ่งว่า เอ แบค เพิ่มแท็กเข้ามามันก็จะกลายเป็นแท็กที่เขียนว่า เอ แบค นะครับโผล่ขึ้นมาหนึ่งอันอ่ะลองเปลี่ยนเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะครับโอเค มีเพื่อนเจ้าบ่าวด้วย พอเราได้ตั้งค่าแท็กแล้วนะครับ แท็กพวกนี้จะเข้าไปอยู่ในฟังก์ชันการเพิ่มรายชื่อของเรานะครับ ซึ่งจะช่วยทำให้การเพิ่มรายชื่อของเราเนี่ยง่ายขึ้น อ่า ผมจะกลับไปที่ตัวของฟังก์ชันเดิมนั่นคือรายชื่อนะครับ สังเกตได้ว่าแท็กที่เราเพิ่ง add เข้าไปนะครับ มันจะโผล่เข้ามาอยู่ในช่องที่เป็นฟิลเตอร์ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถเลือกที่จะฟิลเตอร์รายชื่อแขกตามแท็กของเราได้ โอเค เดี๋ยวลองมาเพิ่มรายชื่อแขกกันนะครับ แขกคนแรกนะครับ ชื่อ A ชื่อจริง A ที่ต้องมีชื่อเล่นและชื่อจริง เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ชื่อเล่นกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่บางทีชื่อเล่นเนี่ยคือบางคนก็จะซ้ำกัน ก็เลยมีช่องให้ใส่ชื่อจริงเพิ่มลงไปด้วย แต่ว่าจะใส่แค่เฉพาะตัวชื่อเล่นก็ได้นะครับ เลือกหมวดหมู่อ่ะผมเลือกเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับ เลือกพิธีที่เชิญ อันนี้จะสามารถเลือกได้ว่าจะเชิญแค่เฉพาะตัวพิธีหมั้น จะเชิญเฉพาะพิธีงานเลี้ยงฉลอง หรือจะเชิญทั้งสองพิธีนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมเชิญทั้งทั้งสองพิธีให้ดูก่อนนะครับ พอเชิญทั้งสองพิธีเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าผู้ติดตามร่วมพิธีหมั้นน่ะมันจะยังขึ้นอยู่ และผู้ติดตามร่วมงานเลี้ยงฉลองก็ยังขึ้นอยู่ ผู้ติดตามคืออะไร คืออย่างเช่น ถ้าเพื่อนเรามีแฟนแล้วพาแฟนมางานแต่งด้วยเนี่ย แม้ว่ารายชื่อจะมีแค่หนึ่งรายชื่อก็ตามอ่ะ แต่ว่าตัว total ของแขกที่จะมางานเราคือสองท่าน อันเนี้ยอยากให้คำนวณเผื่อเอาไว้ด้วย เพื่อให้เราจะสามารถได้เตรียมทั้งอาหารทั้งของชำร่วยให้เพียงพอต่อจำนวนแขกที่แท้จริงที่จะมางานเรานะครับ แต่ว่าถ้าผมลองเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นเฉพาะเชิญแต่พิธีหมั้นนะครับ มันก็จะเหลือแค่ผู้ติดตามมาร่วมตัวพิธีหมั้น ตัวของงานเลี้ยงฉลองก็จะหายไปเนาะ อันนี้สามารถกดเลือกได้ อันนี้จะเหลือแค่งานเลี้ยงฉลองอย่างเดียว อันนี้ผมเชิญทั้งสองพิธีนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ตอนเช้าเขาอาจจะไม่ได้พาตัวแฟนมาด้วย แต่ว่าเขาอาจจะพาแฟนมาเฉพาะงานเลี้ยงเย็น อ่า ผมก็เพิ่มตรงนี้เป็นหนึ่งไปนะครับ ติดแท็กไว้ อันนี้เป็นเพื่อนที่ เอ แบค ของผมนะครับ โอเค เราใส่แท็กนี้ไว้ ที่อยู่อันนี้จะให้ใส่เฉพาะในกรณีที่แขกที่เราต้องส่งการ์ดเชิญทางไปรษณีย์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเพื่อนเราเป็นคนรู้จักที่เราสามารถไปเจอและไปเชิญได้ตามปกติเนี่ย เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เราก็ปล่อยว่างไว้ แล้วเราก็จะกดเป็นบันทึกข้อมูล พอเราบันทึกข้อมูลแล้วเนี่ย เราจะเห็นเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ว่าแขกของฝั่งของเจ้าบ่าวมีหนึ่งท่านนะครับ ก็คือตรงนี้ แต่พิธีหมั้นและงานเลี้ยงฉลองเนี่ย มันจะยังไม่ขึ้นเป็นตัวเลขมาให้นะครับ คือไม่ว่าเราจะใส่ตัวรายชื่อไปกี่รายชื่อก็ตาม ถ้าเรายังไม่ได้เชิญอ่ะ ไอ้ตัวเลขตรงนี้คือมันจะไม่เปลี่ยนแปลง เราต้องเชิญแล้ว ตัวเลขตรงนี้มันถึงจะเปลี่ยนตามนะครับ ทีนี้เรามาตรวจดูข้อมูลอีกสักครั้งหนึ่งว่าถูกไหมนะ ก็เป็นแขกฝั่งเจ้าบ่าวนะครับ เชิญทั้งสองพิธี แต่ว่าผู้ติดตามร่วมตัวพิธีหมั้นน่ะ เขาจะไม่มี จะมีแค่มาเฉพาะงานเลี้ยงฉลองอย่างเดียว แล้วก็จะเป็น แท็กเป็น เอ แบค นะครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับไปนิดนึง พอเราเชิญเพื่อนคนนี้แล้ว เรามากดติ๊กตรงนี้ ตัวรายชื่อแขกที่เราเชิญมามันจะเปลี่ยนไป แขกที่มางานหมั้นน่ะจะมีแค่หนึ่งรายชื่อ เพราะว่าเขาไม่ได้พาแฟนมาด้วย แต่แขกที่มางานเลี้ยงเนี่ยจะกลายเป็นสองรายชื่อ เพราะว่าเขาพาแฟนมาด้วย ตามที่เราได้ลงตัวข้อมูลไว้ตั้งแต่ในครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมลองเพิ่มอีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนฝั่งเจ้าสาวแล้วกัน ชื่อคุณบีนะครับ เพื่อนฝั่งเจ้าสาว เชิญเฉพาะงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสนะครับ แล้วก็มีผู้ติดตามสองคน เป็นเพื่อน เอ แบค เหมือนกัน กดบันทึกข้อมูล ตัวเลขฝั่งนี้เปลี่ยนเพราะมีตัวรายชื่อเพิ่มเป็นเพื่อนของเจ้าบ่าวฝั่งนี้ และเพื่อนของเจ้าสาวอีกหนึ่งท่านนะครับ แต่ว่าก็เหมือนเดิม ฝั่งของตัวเลขที่เป็นตัวเลขแขกจริงๆ มันจะยังไม่เพิ่มจนกว่าเราจะเชิญเขามา พอเราเชิญปุ๊บเรามากดติ๊กตรงนี้ ตัวของรายชื่อตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไป เพราะว่าเราเชิญเขามาแค่งานเลี้ยง และเขามีผู้ติดตามมาด้วยอีกสองคนจำนวน total ของแขกที่จะมางานเลี้ยงเรานะตอนนี้ก็จะกลายเป็นห้าคนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองอีกทีหนึ่งเป็นเพิ่มรายชื่อแขกเข้ามาใหม่อีกหนึ่งท่าน อันนี้เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับ แต่ว่าเพื่อนคนนี้ เขาจะไม่ได้มีใครมาด้วยเลย มาแค่เฉพาะตัวของพิธีหมั้นนะ เพื่อนคนนี้เขาไม่ใช่เพื่อนที่ เอ แบค สาเหตุที่แท็กของ เอ แบค เนี่ยมันจะยังไม่หายไปก็เพราะว่าโดยปกติแล้วที่เราจดตัวรายชื่อครับ ผมจะแบ่งการจดรายชื่อเพื่อนเป็นกลุ่มๆ เวลาผมคิดถึงเพื่อนที่ เอ แบค เนี่ยผมก็จะ list มาเลยว่าเพื่อนที่ เอ แบค มีใครบ้าง สมมติว่ามี สิบ คนเนี่ยผมก็จะจดทีเดียวเลยทั้ง สิบ คน ผมจะไม่ค่อยได้จดข้ามไปข้ามมา เพราะว่าการจดเป็นกลุ่มเนี่ยมันง่ายกว่า สมมติว่าเราจดของกลุ่มเนี่ยเสร็จหมดแล้วของ เอ แบค เราเสร็จหมดแล้ว เรามากดที่ไอ้ clear tag นะครับ แล้วช่องว่างแท็กเนี่ยมันก็จะหายไปแล้วเราก็จะมาใส่เพื่อนเจ้าบ่าวแทน อ่า นี้กดบันทึกข้อมูล ทีนี้ทุกอย่างเนี่ยมันจะมีตัวของฟิลเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะสามารถค้นหาด้วยชื่อได้ สมมุติว่าเราใส่ A ลงไปนะครับ ตอนนี้มันก็จะขึ้นแค่ตัว A แหละ ถ้าเราใส่ B ลงไป มันก็จะขึ้นแค่ตัว B อ่าถ้าเราต้องการจะฟิลเตอร์เฉพาะแขกฝั่งของเจ้าบ่าว เราสามารถกดตรงนี้ได้ อ่า แขกฝั่งเจ้าบ่าวมีคุณ A กับคุณ C นะครับ ซึ่งก็ตรงตามตัวของรายชื่อนี้ที่เขียนไว้ว่าแขกเจ้าบ่าวมีสองคนเนาะ เราอยากรู้ว่าแขกฝั่งเจ้าบ่าวที่จะมาแค่เฉพาะพิธีหมั้นมีใครบ้าง เราสามารถกดฟิลเตอร์ตรงนี้ได้ ก็มีแค่คุณ C คนเดียวที่มา หรือเราจะกด cancel ออกนะครับ แล้วเราต้องการรู้ว่าตอนนี้เพื่อนที่ เอ แบค เรามีกี่คน เราสามารถกดให้ฟิลเตอร์ตรงนี้ได้ แล้วก็จะเห็นว่าเพื่อนที่เป็นอยู่ในแท็กของ เอ แบค เนี่ยมีสองคนนะ ส่วนเพื่อนที่เป็นแท็กของเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ยเรามีหนึ่งคน ส่วนของเจ้าสาวเนี่ยมันจะไม่มีเลย เพราะว่าเรายังไม่ใส่ข้อมูลลงไป ปกติแล้วเนี่ยตัวของรายชื่อแขกอะครับ มันจะถูกใส่ก่อน ครั้งแรกเนี่ยเราจะนับก่อนว่าแขกที่เรารู้จักที่ควรจะต้องเชิญมามีทั้งหมดกี่ท่าน และมีใครจะพาเพื่อนแฟนคนสนิทหรืออะไรมาบ้างอะไรเงี้ย รวมถึงแขกที่ต้องเชิญจากฝั่งคุณพ่อคุณแม่ของบ่าวสาวเราด้วยนะครับ พอเราได้ตัวรายชื่อรอบแรกแล้วเนี่ย เราจะเอามาประเมินก่อนว่างานที่เราอยากจัดด้วยตัวของ sizing กับตัวของไอ้ขนาดสถานที่กับตัวของงบประมาณเรามันเพียงพอไหม พอเราจองสถานที่จองทุกอย่างไปครบหมดแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะเชิญเนี่ย เราจะมาทำการเช็คอีกทีหนึ่งได้ว่าจริงๆแล้ว total แขกที่จะมาร่วมงานเรามันมีกี่ท่านกันแน่นะครับ โดยดูจากตัวเลขตรงนี้ ซึ่งถ้าเราต้องการจะเข้ามาแก้ไขข้อมูลนะครับ อย่างเช่นผมจะแก้ไขข้อมูลของคุณ C แล้วกัน กดมาเนี่ยเราสามารถมาแก้ไขข้อมูลตรงนี้ได้ โอเค เปลี่ยนเป็นมีผู้ติดตามด้วย เขาจะพาแฟนมาด้วยอะไรเงี้ย เราก็สามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูล พอเรากลับไปที่หน้าของรายชื่อเนี่ย ข้อมูลมันก็จะถูก ปรับเปลี่ยนไปด้วย พอเรากดเชิญปุ๊บ ตรงนี้จากที่คุณจะเป็นสองก็จะกลายเป็นสาม ตัวรายชื่อแขกในส่วนนี้นะครับ ยังสามารถถูกนำไปใช้พ่วงกับข้อมูลที่เป็นเงินรับ เป็นเงินช่วยที่เพื่อนเราอาจจะใส่ซองให้ เป็นเงินขวัญถุงที่แขกผู้ใหญ่อาจจะมอบให้คู่บ่าวสาวได้ด้วยนะครับ มันจะอยู่ในตรงของเงินใส่ซองเงินขวัญถุงนะครับ ซึ่งจากในรายชื่อนี้อ่าสมมติคุณ A เพื่อนเราใส่ซองเงินช่วยงานมาให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท กดบันทึกช่วยงานไป ตอนนี้ก็จะมียอด หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาดูได้ว่า โอเค ตอนนี้สรุปยอดรายรับของเรานะครับ มีจากฝั่งเจ้าบ่าวเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากใครเป็นเงินจากทางไหนอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองไปฝั่งของเจ้าสาวดูบ้าง เงินใส่ซองเงินขวัญถุง โอเค อันนี้เป็นฝั่งเจ้าสาว อ่า เงินช่วยงานให้มา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แต่ว่ามีเงินขวัญถุงจากผู้ใหญ่มาให้ด้วยอีก แปดพัน บาท บันทึกเงินช่วยงาน อ่า คุณซีนะครับ เขาไม่ได้ใส่ซองมาให้ แต่ว่าเขาซื้อ อะไรดีล่ะ เครื่องดูดฝุ่นละกัน มาเป็นไดสัน เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะกลับไปดูในสรุปยอดรายรับนะครับ อ่ะ อันนี้มันจะบอกได้ว่าตอนนี้ยอด total อยู่เท่าไหร่นะครับ เป็นยอดจากแขกฝั่งเจ้าสาวเท่าไหร่ ฝั่งเจ้าบ่าวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นระบบการฟิลเตอร์คล้ายๆกัน เราสามารถกดเพื่อนเฉพาะ เอ แบค เนี่ยก็จะเหลือแค่สองท่าน หรือถ้าเราจะดูแขกที่มาเฉพาะงานเลี้ยง อ่า เป็นกี่ท่าน อันนี้ก็จะมีบอกไว้ว่าเป็นเงินใส่ซอง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เป็นเงินขวัญถุงอีก แปดพัน บาทนะครับ ก็จะแยกกัน อันนี้ก็จะสามารถเขียนขึ้นมาได้ด้วยว่าอันนี้ให้เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ พอหลังจากที่จบงานแล้วนะครับ เราก็สามารถทำตัวบัญชีได้ว่ามีใครช่วยเงินมาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งในตัวฟีเจอร์ของรายชื่อกับในฟีเจอร์ของเงินช่วยหรือว่าตัวสรุปของรายรับเนี่ยครับ มันจะอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน เป็นข้อมูลชุดเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมขอออกไปอีก Account หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอีก Account หนึ่งที่ผมทำตัว Data เอาไว้แล้วนะครับ อันนี้มีรายชื่อแขกอยู่ สี่ร้อย กับ ยี่สิบแปด รายชื่อและ เดี๋ยวจะกดตรงนี้ให้ดูสรุปตัวของจำนวนแขกทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นเฉพาะรายชื่อนะครับ เป็นรายชื่อที่เราจดบันทึกเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับ แต่เรามาดูในส่วนของแขกพิธีหมั้นก่อน จะมีรายชื่อของฝั่งเจ้าสาว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ท่าน มีรายชื่อของฝั่งเจ้าบ่าว สองร้ ร้อย สิบสาม ท่าน รวมรายชื่อแค่อย่างเดียวนะครับ ทั้งหมดคือ สามร้อย กว่าท่าน แต่ว่าเราต้องมาดูก่อนว่าเราเชิญไปแล้วทั้งหมดจริงๆกี่ท่าน เพราะว่าในตัวรายชื่อทั้งหมดอ่ะสามร้อยกับสี่สิบเอ็ดท่านเนี่ย เราเชิญจริงๆอ่ะแค่หกสิบหกท่านเอง แล้วแขกที่มาทั้งหมด หกสิบหก ท่านเนี่ยมีผู้ติดตามมาด้วยอีก สามสิบ กว่าท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยยอดทั้งหมดจะเป็น เก้าสิบเอ็ด ท่าน ตรงจุดนี้ผมอยากให้ค่อยๆทำความเข้าใจก่อนนะครับว่ามันจะมีอยู่ทั้งหมดคือ สาม ส่วนด้วยกัน นั่นคือตัวรายชื่อก่อน พอรายชื่อแล้วเนี่ยเราต้องนับจำนวนแขกที่เราเชิญ เชิญทั้งหมดกี่ท่าน ก็ต้องมาคำนวณได้ว่าแขกที่เราเชิญจะพาผู้ติดตามมาด้วยอีกกี่ท่านนะครับ อย่างของงานเลี้ยงฉลองตอนเย็นเนี่ยตัวของรายชื่อแขกทั้งหมดมีทั้งหมด สามร้อยกับสี่สิบสี่ ท่านอยู่ณตอนนี้ ตอนนี้คือเราเชิญไปแล้วแค่ เจ็ดสิบเจ็ด ท่าน เพราะฉะนั้นคือจำนวนแขก total จริงๆจะเป็น หนึ่งร้อยกับเจ็ด ท่าน สาเหตุที่ต้องคำนวณทั้งก่อนและหลังเนี่ยเพราะว่าในบางเคสเนี่ยครับ เรามีรายชื่อเนี่ยมากกว่าแขกที่เราจะเชิญมางานเราจริงๆ เช่นคู่บ่าวสาวอยากได้งานที่เป็นมินิมอลหน่อย เป็นงานที่เล็กๆอบอุ่นอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะไม่ได้เชิญแขกเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาดูตัวของจำนวนแขกที่เราเชิญมาจริงๆ พร้อมกับผู้ติดตามนะครับ แล้วถ้าเรากลับมาในหน้าแรกสุดเนี่ย มันจะมีข้อมูลอยู่ว่าจริงๆแล้วณตอนนี้ตัวของรายชื่อแขก เฉพาะแค่รายชื่อนะ มีกี่ท่าน แต่ถ้าอยากจะมาดูจริงๆว่าตอนนี้มีแขกจะมางานเรากี่คนน่ะ ต้องมาดูในข้อมูลเจ้าบ่าวเจ้าสาว อ่ะ อันนี้แขก ร่วมงานทั้งหมดงานเช้านะตอนนี้นะครับ ทั้งหมดคือ เก้าสิบเอ็ด ท่าน แล้วก็เป็นแขกที่จะมาร่วมงานเย็นอีก หนึ่งร้อยเจ็ด ท่านนะครับ ถ้ามีท่านไหนที่สงสัยกับตัวของวิธีการทำงานหรือว่าชุดข้อมูลของการจดรายชื่อแขกเนี่ย สามารถสอบถามเข้ามาหาผมหรือว่าทักเข้ามาในเพจก็ได้นะครับ พอดีเราพยายามออกแบบมาเพื่อให้มันรองรับได้กับทุกพิธีการเลย ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องการใช้งานตรงไหนเนี่ยก็สามารถเข้ามาแจ้งผมได้นะครับ ก็เดี๋ยวในตัววิดีโอถัดไปเนี่ยผมจะมาอธิบายเรื่องของพิธีการ ว่าในตัวของพิธีการเนี่ยเราจะมีตัว checklist อะไรบ้างนะครับ ก็ยังไงผมฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ